สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom ทารอต ยิ้มแย้มแจ่มใส รับพลังแห่งความสุขสมหวัง โชคลาภ ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูกับ topic บททดสอบคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการรับมือเมื่อเจอบททดสอบในชีวิต เป็นคลิปสั้นรายวันสร้างแรงบันดาลใจนะเจ้าค่ะ ซึ่งเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็น guideline และสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก สร้างเสริมขวัญกำลังใจ รวมถึง มีคำแนะนำจาก Oracle Card ของเรา ถ้าท่านมีโอกาสมาเจอคลิปนี้ และรู้สึกดึงดูดกับคลิปนี้ สะดุดตาสะกิดใจ และรู้สึกปิติยินดีซาบซึ้งใจ ฟังสบายๆ ผ่อนคลาย ตรงจิต ตรงใจ ถูกจริตถูกใจ หรือถึงขั้นสามารถสัมผัสกับพลังงานของคลิปนี้ได้ เกิดปฏิกิริยาขนลุกขนพอง หนาวสั่น จุกที่คอ น้ำตาปริ่มๆ นั่นหมายความว่าพลังงานของคลิปนี้เป็นของท่าน ส่งตรงถึงท่านแน่นอน ขอให้น้อมรับ ด้วยความปิติยินดี และตอบรับด้วยความขอบคุณไปเลยว่า yes ซึ่งเราเปิดเป็น timeless ถ้าท่านเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าคะ ว่าแล้วเราจะมาดูกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราให้พลังงานอะไรมาบ้างกับ topic บททดสอบคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการรับมือเมื่อเจอบททดสอบในชีวิต นะคะก็มาดูกันเลยนะเจ้าค่ะ กับเรื่องราวที่เห็นเนาะ ก็ มันมีความ มันเป็นลักษณะของนิสัยเนาะนิสัยของเรามากกว่า ก็คือ เป็นคนที่มีความชาญฉลาด เป็นคนมีหัวการค้ามีความมั่นคงดูไหม อยู่ในต้นไม้อะค่ะ มีความมั่นคงเป็น King of Wands นะ ซึ่งก็หมายถึงสติปัญญาความมั่นคงความชาญฉลาดนะเจ้าค่ะแล้วก็ เป็น Nine of Pentacles ก็หมายถึงลักษณะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ มีศักยภาพนะ มีศักยภาพมากมายนะคะดูครั้งครั้งเนาะ คือเป็นตัวแทนของการที่เรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะในการทำมาหากินหรือในญาติหนึ่งก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอมีความอบอุ่นแสนดีนะคะแล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะแปดไม้เท้า แล้วก็การไม่ย่อท้อกับอุปสรรคใดๆง่ายๆนะคะการไม่ลดละปล่อยวางอะไรทิ้งกลางทางแล้วก็เป็นอารมณ์ความหวงแหน เป็นอารมณ์ของคนท้องอะค่ะรูปท้องตัวเอง ความหวงแหนลูกน้อยในท้องอารมณ์ของมนุษย์แม่ค่ะนะคะแล้วก็ เป็นเก้าไม้เท้าซึ่งเป็นอารมณ์ของการมุ่งมั่นค่ะการเดินหน้าต่อไปอย่างทรงพละกำลังนะคะไม่ต้องย่อท้อกับอะไรนะคะไม่ว่าจะมีอะไรขวางน้ำก็จะสามารถดูตัวหมีตัวนี้ ซึ่งดูน่าเกรงขามผ่านพ้นอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้อย่างง่ายดายแน่นอนแล้วก็10ถ้วยเป็นรูปของความมั่นคงเนาะ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกป้องคุ้มครองนะคะ เราก็เป็นตัวTwo of Pentacles ซึ่งจะเป็นตัวแทนของการที่เราสามารถปรับสมดุลค่ะเป็นคน บริหารจัดการได้ทุกอย่างค่ะ จัดการได้ทั้งผีสาวผีแก่เลยประมาณนั้นนะ นะแล้วก็เป็นคนใจดีเป็นคนที่ตอนนี้ถ้า กำลังลงมือทำอะไรเนาะ ลงมือทำธุรกิจการงานอะไรก็กำลังจะไปได้สวยค่ะมุ่งมั่นต่อไปเราจะเจอ guideline เจอคนแนะแนวเจอคนนำทางประมาณนี้นะคะซึ่งถ้าถามว่า อุปสรรคนะ เมื่อเราเจอบททดสอบก็ใช้นะคะ สัญชาตญาณของเราเนี่ยค่ะนะใช้มนต์ขลังในตัวเรานี่แหละค่ะในการที่ต่อสู้อุปสรรค ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตเนาะมันก็ต้องมีขบวนการมีเรื่องของความผิดพลาดอยู่สามารถเกิดขึ้นได้นะแต่ว่า ก็ขอให้ใช้สัญชาตญาณของเราใช้พลังมนต์ขลังในตัวเรานั้นเป็นแรงขับเคลื่อนในการแก้ปัญหา นะคะแล้วก็มันมีคำว่า คุณสมบัติเนาะถ้าบอกว่าเมื่อเราเจอบททดสอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า เจอบททดสอบแล้ว อะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำเนาะ คำแนะนำในการรับมือก็ใช้คุณสมบัติในตัวของเรานั่นแหละ คุณสมบัติของเราที่เป็นเราเป็นคนที่มีความขยันอดทนไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเข้ามาบททดสอบอะไรจะเข้ามาเราก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะเราเป็นคนมีความมุ่งมั่น เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ชาญฉลาดอยู่แล้วเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลเป็นคนขยันหมั่นเพียรนะ มุมานะต่อสู้กับอะไรอย่างไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะคะมันก็จะเป็นคุณสมบัติที่จะทำให้เราสามารถผ่านทุกบททดสอบที่มา ที่ เราเจอได้โดยง่ายๆนะเพราะว่าเนี่ยอย่างหัวอกนะหัวอกของความเป็นแม่เนี่ยคนท้องเนี่ยก็จะมีความหวงแหนความรัก อารมณ์ของการปกป้องอะค่ะอย่างดีนะกับ ลูกน้อยในครรภ์ก็คือมันบ่งบอกถึงนิสัยของความเป็นมนุษย์แม่นะคะในการที่จะต่อสู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะให้ลูกน้อยนั้นได้ลืมตามาดูโลกได้อย่างปลอดภัยนะก็คือมีความมุ่งมั่นแล้วก็ต่อสู้อุปสรรคทุกอย่างอย่างไม่ต้องย่อท้ออุปสรรคข้างหน้าอุปสรรคขวางน้ำข้างหน้า ไม่ต้องยี่หระกับมันนะแล้วก็มีแรง support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครอง เนี่ยพร้อมที่จะดลบันดาลเสกสร้างให้เรานั้นมีความสุขความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆอย่างอยู่แล้วนะขอให้เรานั้นนะพยายามปรับสมดุลนะเป็นนักบริหารที่ดีเป็นนักจัดการที่ดีประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอะไรมากระทบ ก็ให้ใช้สติในการฝึกฝนในการเดินไปข้างหน้านะอย่างมีสติประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้หัวใจของความที่เป็นคนใจดีนะเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณสมบัติแบบนี้แหละจะทำให้เราสามารถ ผ่านทุกบททดสอบที่ผ่านเข้ามานะสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันกำลังจะออกดอกออกผลนะ ก็ให้เรามุ่งมั่นต่อไปนะให้เรามองดู เราจะมีคนนำทางมีไกด์ไลน์มีคนที่จะชี้นำทางเราอยู่แล้วขอให้เรามีความมุ่งมั่นต่อไปใช้สัญชาตญาณของเรานี่แหละเป็นตัวบุกเบิกทางนะแล้วก็ เรามีมนต์ขลังนะมี พละกำลังมีเสน่ห์ในการที่จะ พ้นผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณสมบัติของความที่เป็น Goddess เป็นคนที่มีหัวใจที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่อีกอย่างหนึ่งความหมายก็คือให้รักในเกียรติในศักดิ์ศรีของเราให้ศรัทธาในตัวตนของเราเรามีพรสวรรค์ค่ะมีพรสวรรค์มากมายในการที่จะเสกสรรปั้นแต่งในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคได้อย่างง่ายๆสบายๆแสงสว่างแห่งชีวิตนั้นนะฮะ แล้วที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเมื่อเราเจอนะฮะเจอคู่เนาะ เราจะเจอคู่ที่ support เราเป็นอย่างดี เจอคนที่ใช่เมื่อไหร่นะฮะก็จะมีแรงขับเคลื่อนในการที่เสกสรรปั้นแต่งสิ่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ให้ในชีวิตได้อย่างง่ายๆนะคะก็หมายถึงการถ้าเราเจอคู่เนาะ เนี่ยคู่นี่แหละค่ะวันนี้ภพชาติเนี้ยมีแน่ๆประมาณนี้นะคะถ้าถามหาว่ามีไหม นะก็บอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าบททดสอบที่มันเข้ามาเพื่อจะเป็นการกลั่นกรองเนาะเป็นการกลั่นกรองเป็นบททดสอบที่ทำให้เรานั้น ได้เข้าใจได้รู้ซึ้งได้ เข้าใจถ่องแท้ว่าใครกันแน่เนาะ ซึ่งความหมายของ ไพ่ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือบททดสอบที่บอกว่านี้นะคะที่เข้ามาก็คือการที่เราจะได้พบกับคู่ที่แท้จริงของเราบางทีมันอาจจะต้องมีขบวนการของการ เรียนรู้และให้อภัยนะฮะอีกในย่านหนึ่งนะฮะก็คือบททดสอบที่บอกก็คือการที่เราจะได้พบกับคู่แท้คู่ที่จะเป็นคู่ สมพงษ์นะลักษณะของคู่สมพงษ์ที่เราได้เจอเนี่ย มันต้องมีบททดสอบค่ะมันจะมีบททดสอบเข้ามาเราถึงจะได้รู้มันจะมีความผิดพลาดเข้ามานะมันถึงจะเป็นการกลั่นกรองนะให้เรานั้น ได้ค้นหาตัวตนที่แท้จริงนะก็ในระหว่างที่บททดสอบมัน ยังไม่พ้นผ่านยังอยู่ในกระบวนการของบททดสอบก็ให้รอก่อนนะให้รอก่อน นะฮะให้รอก่อนแล้วก็ให้มีศรัทธารอนะอย่างมีศรัทธานะเมื่อได้กลับมาเจอกันมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะมีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตนะช่วงที่รอก็ให้ภูมิใจในตัวเองว่าคุณนั้นมีแรงดึงดูดเขามากมายนะ เมื่อมาเจอกันแต่มันไม่ใช่ตอนนี้เนาะก็ต้องรอค่ะรอ รออย่างรู้คุณค่าของตัวเองค่ะรออย่างรักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองนะภูมิใจในตัวเองนะฮะ ก็คือให้เราภูมิใจในตัวเองรอวันแห่งความสุขรอแสงสว่างแห่งชีวิตช่วงนี้ก็ให้ดูแลตัวเองไปก่อนถ้าเป็นเรื่องของความรักนะให้ดูแลตัวเองไปก่อนให้รออย่างมีศรัทธาความผิดพลาดที่เกิดมามันเป็นเพียงกระบวนการเป็นนกลไกของบททดสอบที่ทำให้เรานั้นได้ค้นพบคู่ที่แท้จริงนะได้ค้นพบคู่ที่จะมาส่งเสริมสร้างเสริมบารมีต่อกันเหมือนคู่สมพงษ์ประมาณนี้นะคะที่จะสร้างความสุขสร้างแสงสว่างให้กับชีวิตมันคุ้มค่ากับการรอคอยประมาณนี้ฮะถ้าเป็นเรื่องบททดสอบเกี่ยวกับความรักมันก็จะมีเรื่องของการประมาณว่าก็จะเป็นการบอกว่าก็จะมีบททดสอบของการ เรียนรู้และให้อภัย เมื่อเราผ่านกระบวนการของการเรียนรู้ให้อภัยช่วงที่ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ก็ให้เรารอให้มีศรัทธานะครับซึ่งมันไม่ใช่ตอนนี้ เรานั้นให้เราศรัทธาในตัวเองให้รู้ว่าเรานั้นมีแรงดึงดูดเขานะฮะมีแรงดึงดูดเขาตอนนี้ให้รักตัวเองรอประมาณนี้ให้รักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองรอให้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ยึดมั่นในความกตัญญูรู้คุณแล้วก็ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการทุกอย่างนะอิสระในการที่จะสรรสร้างความสุขให้กับตัวเองนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะก็ ให้มีความมุ่งมั่นค่ะนะอะไรที่มากระทบเนี่ยอย่าย่อท้อนะคะบททดสอบที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นบททดสอบเรื่องไหนก็ดีนะถ้าเราไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อสักอย่างยึดมั่นหัวใจของมนุษย์แม่ที่มีความมุ่งมั่นนะเพื่อจะ สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับลูกเพื่อจะลูกจะออกคลอดออกมาอย่างปลอดภัยนะคะก็ขอให้มีความมุ่งมั่นเรานั้นมีคุณสมบัติที่ ยอดเยี่ยมอยู่แล้วมีความชาญฉลาดนะคะอยู่มีเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่มีความอบอุ่นแสนดีอยู่ในตัวอยู่แล้วก็ขอให้สู้ต่อไปมุ่งมั่นต่อไปบททดสอบที่เข้ามาเพื่อจะเป็นบททดสอบที่ทำให้เรานั้นเข้มแข็งนะให้เราไม่ย่อท้ออะไรที่เราทำอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้วทำต่อไปนะฮะมุ่งมั่นต่อไปเรามีพลังแห่งการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครอง พร้อมนะพร้อมที่จะดลบันดาลเสกสร้างเนรมิตสิ่งดีงามให้กับเราเสกสร้างความอุดมสมบูรณ์นะฮะการความร่มเย็นเป็นสุขให้กับเราอยู่แล้วนะขอให้ มุ่งมั่นต่อไปประมาณนี้ฮะเนี่ยคุณสมบัติของอันสิ่งที่ดีงามอันหนึ่งก็คือ ความที่เป็นคนใจดีมีเมตตากับผู้อื่นนะฮะแล้วก็การที่เรานั้นเป็นคนที่มีความ ซื่อสัตย์นะสุจริตนะฮะซื่อสัตย์แม้เราจะไม่ได้ความซื่อสัตย์จากคนอื่นแต่เราก็บอกตัวเองเสมอว่าเรานั้นซื่อสัตย์กับตัวเองและซื่อสัตย์กับคนอื่นเสมอซื่อสัตย์กับทุกสรรพสิ่งรอบข้างมานี่ฮะแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณนี่แหละจะเป็น คุณสมบัตินะฮะ เป็นคุณงามความดีที่จะทำให้เรานั้นสามารถ ข้ามพ้นทุกบททดสอบที่ผ่านเข้ามาค่ะคือความซื่อสัตย์แล้วก็การปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากทุกพันธนาการค่ะอย่าไปยึดติดกับอะไรนะอย่าไปจมปักอยู่กับอะไรมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่หัวใจของเรานั้นปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแล้วเพื่อที่จะ สามารถสรรสร้างความสุขให้กับตัวเองนะฮะ ถ้ามีบททดสอบเข้ามาก็ให้บอกตัวเองว่ามุ่งมั่นต่อไป อย่ายอมแพ้ โดยใช้นี่แหละหัวใจของมนุษย์แม่นี่แหละค่ะที่จะเป็นบททดสอบที่จะเป็นกลไกหลักความใจดีของเรานี่แหละ การที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน นี่แหละค่ะพร้อมทั้งแรง support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยพร้อมที่จะหนุนนำพร้อมที่จะผลักดันให้เรานั้นประสบความสำเร็จ ผ่านบททดสอบนั้นอย่างง่ายๆถ้าเป็นเรื่องความรักหรือทุกๆเรื่องนั่นแหละค่ะการเรียนรู้และให้อภัยนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เรานั้นสามารถข้ามผ่านทุกบททดสอบได้อย่างง่ายๆสบายๆความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะภาคภูมิใจรักในเกียรติรักในศักดิ์ศรีของตัวเองนั่นแหละค่ะนะรักตัวเองค่ะนะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความรักก็ดีมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยให้รู้ว่าเรานั้นนะมีแรงดึงดูดเขาอย่างมากมายคู่ของเราค่ะมีแรงดึงดูดคู่ของเราไม่ว่าเขาจะเป็นใครอย่างไรที่ไหนนะเมื่อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนค่ะเมื่อกลับมาเจอกันเนี่ยเมื่อได้มีโอกาสเจอกันตามหากันเจอมันจะเป็นคู่สมพงษ์ค่ะพวกคุณจะเป็นคู่สมพงษ์ที่จะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความมั่นคงสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัวได้อย่างมากมายมหาศาลแบบไร้ขีดจำกัดไปเลยนะคะแสงสว่างแห่งความสุขนั้นรออยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกอุปสรรคทุกปัญหาทุกบททดสอบที่ผ่านเข้ามาให้ยึดมั่นในเกียรติในศักดิ์ศรีของเรานะกระบวนการ forgiving and learning มันจำเป็นนะคะทุกกระบวนการที่มากระทบมันจะทำให้เกิดการเรียนรู้และให้อภัยแน่นอนขอให้เราภาคภูมิใจแล้วใช้ศิลปะในตัวเรานี่แหละค่ะศิลปะมากมายในตัวเราที่สามารถทำให้เรา เสกสร้างทำให้เรานั้นสามารถ create รูปแบบต่างๆนะที่จะสามารถต่อสู้ไปใน เส้นทางนี้จนประสบความสำเร็จได้ประมาณนี้นะซึ่งคุณสมบัติหลักที่พูดก็คือนะคะก็คือนี่แหละ ความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะนะภาคภูมิใจในเกียรติในศักดิ์ศรีของเราเองความซื่อสัตย์ความกตัญญูรู้คุณแล้วก็การอย่าจมจ่อมอยู่ในอารมณ์ของความเศร้าโศกพยายามปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเพื่อจะสรรสร้าง ให้รู้ว่าเรานั้นสามารถมีอิสระเสรีในการที่จะ เสกสรรปั้นแต่งความสุขให้กับตัวเองได้อย่าง อิสระเสรีประมาณนี้นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อีกตัวหนึ่งก็คือสัญชาตญาณนี่แหละค่ะ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือบททดสอบอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นเรียนรู้นะคะกระบวนการของการ forgiving and learning การเรียนรู้และให้อภัยนะชีวิตที่ไม่ล้มลุกคลุกคลานมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นบททดสอบที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ทำให้เรานั้นเข้มแข็งเป็นบทเรียนที่ทำให้เราลุกขึ้นมารักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะรักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองนะอะไรที่มันมาสะดุดหยุดยั้งจำเป็นต้องรอก็นะฮะรอก่อนนะรอก่อนด้วยการรักตัวเองถ้าเป็นเรื่องของความรักในศรัทธาในตัวเองนะฮะเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม มันคุ้มค่ากับการรอคอยตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เนาะแต่เมื่อวันใดที่โคจรมาเจอกันรับรองค่ะนะความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแน่นอนเรื่องการงานการเงินก็ดีเหมือนกันนะเรื่องการงานก็ดีก็ใช้หัวใจของความเป็นมนุษย์แม่นี่แหละค่ะนะอันหนึ่งนะที่เราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ใช้หัวใจที่เราหัวใจของความที่เราเป็นคนไม่ย่อท้อกับอุปสรรคใดๆมุ่งมั่นไม่ทิ้งอะไรกลางทางนะใช้หัวใจของความที่เรานั้นมีความเพียบพร้อมมีความชาญฉลาดอยู่ในตัวอย่างมากมายมีเลือดของนักสู้อยู่ในตัวมีเลือดของความที่เป็นคนนั้นมองโลกในแง่ดีมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ นะคะก็ความใจดีนี่แหละแล้วก็การเป็นนักบริการจัด นักบริหารจัดการนะคะสามารถปรับสมดุล control ได้กระทั่งผีแก่ผีหนุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วความสุขความสำเร็จในชีวิตจะไปไหนเสียนะเจ้าคะก็ขอนะฮะ เป็นกำลังแรงใจให้นะคะถ้าใครนั้นกำลังตกอยู่ในนะฮะห้วงของการที่เราคิดว่าเราเจอบททดสอบหรือเจอความหนักหน่วงในชีวิตก็ขอให้นะเข้าใจว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นบทเรียนค่ะที่ทำให้เรานั้นเติบโตได้เข้าใจกลไกของการเรียนรู้และให้อภัยให้เรานั้นรู้จักรอค่ะรู้จักรอรู้จักคอยมานี้นะคะถึงเวลาพักถึงเวลาหยุดก็ต้องหยุดรอด้วยการดูแลตัวเองค่ะรักตัวเองก่อนนะคะแล้วก็เมื่อถึงเวลามันก็จะมีจังหวะโอกาสจะมี guideline มีอะไรนำทางเรานะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มันคุ้มค่ากับการรอคอยเมื่อตามหากันเจอความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นแน่นอนส่วนเรื่องของการงานก็นี่แหละนิสัยของความมุ่งมั่นต่างๆก็จะเป็นปัจจัยเป็นนะเหตุปัจจัยที่ทำให้เราสามารถผ่านทุกบททดสอบแน่นอนโดยเฉพาะการที่เราภาคภูมิใจในเกียรติในศักดิ์ศรีของเราความซื่อสัตย์ความกตัญญูนะฮะก็จะเป็นแล้วก็ศิลปะต่างๆในตัวเราเราจะเป็นคนที่มีศิลปะในการที่จะสรรสร้าง ประดิษฐ์คิดค้นออกแบบสิ่งดีๆได้อย่างสบายๆนะเจ้าค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมทุก1ไลค์1 Subscribe 1การแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายขอบคุณจริงๆเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ